เป็นไงบ้างครับพี่ไทย
ผมได้ครับนี่ก็ ไปเรื่อยแล้วครับผม ก็
ไปเรื่อยนะพี่
เดี๋ยวทุกคนจะบอกเอ้ยแม่ไม่แข็งแรงหรือเปล่า
นี่ ขย่มเลยนะพี่ไปเอาเชือกฟางก่อนนะ เฮ้ย
เสียงอะไรครับท่านผู้ชม
เฮ้ย เสียงอะไรพี่
เสียงอะไรวะคนที่กำลังบอกว่าดู
เฮ้ย ไปเฮ้ยรีบไปดูก่อนไปสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับวันนี้อยู่กับผม PEE ชมป่านะพี่ๆวันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวอีกเช่นเคยนะพี่ๆผมได้มากับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆและพี่นะ อันนี้
สวัสดีครับผมจากช่องชายใหญ่นะครับ
สวัสดีครับผมจากช่องขับมากับพี่ทู่ครับ
เดี๋ยวครับผมจากช่อง NOT พาลุยครับ
อันนี้ก็พี่ชายผมนะ
สวัสดีครับ คุณตาลาวุฒิครับ
พี่สลาวุธนะพี่ๆ ก็วันนี้พวกผมก็เดินทางมาตั้งแต่เช้าแล้วนะพี่ๆก็คาดว่าคงยังไม่ได้ออกจากป่าได้ง่ายๆนะพี่ๆก็เลยจะหาสร้างแบบ กระต๊อบแบบกันฝนไว้ก่อนนะก็ตรงนี้เลยนะพี่ๆที่พวกผมเนี่ยจะสร้างกระต๊อบนะ ก็คงอีกหลายวันนะก็จะได้กลับ แต่ผมว่าคาดว่าวันหนึ่งเนี่ยคงจะสร้างไม่เสร็จหรอกนะพี่ๆเพราะตอนนี้ก็เริ่มจะเย็นแล้วนะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ4 โมงจะ5 โมงแล้วนะพี่ๆ ก็น่าจะสร้างได้แค่หลังคาก่อนนะเพื่อกันฝนนะดูทรงเนี่ยอีกไม่นานเนี่ยฝนอาจจะถล่มนะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกผมทุกคนเลยนะพี่ๆไปกันเลยครับ นี่พวกผมเนี่ยก็ได้แบ่งหน้าที่กันเสร็จแล้วนะพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะเป็นคนไปตัดไม้นะเดี๋ยวคนอื่นก็ช่วยกันคงกันขุดนะพี่ๆ
ครับผมตอนนี้เนี่ยพวกผมก็ได้กระจาย
ตอนนี้
ตัวนะ
พี่ไทยเนี่ยก็ได้
เดี๋ยว
จัดแจงพื้นที่แล้วนะผมเนี่ยก็จะช่วยเขา
ผม ตรง
เราเนี่ยก็ต้องทำพื้นที่ให้เรียบร้อยนะพี่ๆ
เคลียร์พื้นที่นะพี่ เพราะว่าผมเนี่ยไม่มีมีดนะ
ผมก็ต้องขอไปตัดไม้ไผ่ก่อนนะ
เดี๋ยวผมเนี่ยจะตามพี่ๆไปนะเพราะว่าจะได้คอยช่วย
ไป
ถือไม้ไผ่กลับมานะเพราะว่าคนเดียวเนี่ยมืออีกข้างนึงถือกล้องก็ลำบากมากๆเลยนะครับ
ใช่นะพี่ พอตอนนี้เป็น เลิกดีนะแต่ก็เสียดายที่
เราก็ได้มากับน้องหมาด้วยนะ
กิจกับน้องตะวันยังไม่มานะพี่ๆเดี๋ยวผมจะขอสลับเป็นกล้องหลังนะ
ดูนะพี่ น้องหมานะตามเรามานะ
อ๋อนั่นก็มาผมเองนะพี่ๆสุนัขผมเอง น้องน่ารักมากนะชอบตามเข้าป่านะพี่ๆแต่ผมเนี่ยไม่ค่อยได้ถ่ายให้พี่ๆดูนะ นิน นิน อันนี้น้องนินนะพี่ๆน่ารักนะผมจะบอกให้ ตอนนี้ก็หาไม้ไผ่ใหญ่ๆก่อนนะพี่ๆ
ใช่ครับ บริเวณนี้น่าจะยังไม่มีนะ
เฮ้ย อ๋ออันนี้ก็น่าจะได้อยู่นะพี่ๆ เนี่ย ท่อนนี้น่าจะได้อยู่ แต่ ป่าเขตมันเป็นป่าไผ่นะพี่ๆก็อาจจะรกนิดหน่อยนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้น้องน็อตถือกล้องให้ผมนะพี่ๆ
ยุงเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับก็ ดีนะที่พวกผมเนี่ยก็เตรียมพวกยากันยุงมาฉีดนะ กันพวกยุงลายนะยุงป่า นะถ้าเราเข้าป่าเนี่ยเราไม่ได้เอามาเลยเนี่ยถ้าเราโดนกัด บ่อยๆเนี่ยมันก็จะ ไปติดเป็นโรคได้นะ
ก็มีดก็ไม่ค่อยคมนะ มีดไม่คมเลยเนาะ
ใช่เราไม่คิดว่าเราจะต้องมานอนในป่านะพี่นะเพราะเราก็มาไกลด้วยอะ
ก็ต้องขออภัยนะพี่ๆที่ ลืมรับมีดมานะ อันนี้ผมจะเอาแค่เป็นคานก่อนนะพี่ ก็เดี๋ยวผมขอจะตัดภาพไปก่อนนะ ผมตัดไม้เสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายพี่ๆดูนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ย เดี๋ยวขอตัดไม้กันก่อนนะครับไปเลยครับ ก็ตอนนี้ผมก็ใกล้จะสับเสร็จแล้วนะพี่ๆ
ใช่ครับ
นี่ก็จะเป็นลำสุดท้ายแล้วนะที่จะสับ ก็เดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนที่เสร็จเลยนะ
ใช่ใช่
ตอนแบกไปเลยพี่
ใช่ครับ ก็พี่ๆตอนนี้เนี่ยฝนนะก็ได้ จะเริ่มตกลงมาแล้วนะเหมือนฝนจะถล่มลงมาแล้วพี่ๆเดี๋ยวพวกผมเนี่ยจะรีบ ตัดไผ่นะแล้วก็รีบทำนะก่อนที่ฝนเนี่ยจะโปรยลงมานะก็จะทำการตัดคลิปนะพี่ๆ
ก็ตอนนี้นะพี่ๆผมเนี่ยก็ว่าได้ตัดไม้พอสมควรแล้วนะผมขึ้นไปทางนู้นเลยนะพี่ๆเพราะบริเวณเนี้ย มันมีแต่ ไม้ไผ่อ่อนนะ เพราะว่า ไฟป่าเนี่ยมันเคยไหม้แถวนี้นะพี่ๆไม้ไผ่เลยเองไม้ไผ่แก่ๆเนี่ยเลยยังน้อยนะ ที่ตัดได้ก็ยังมีอยู่ 5-6 ลำนะพี่ๆได้เอาขึ้นไปข้างบนแล้วนะตอนนี้ก็คือ เพิ่งมาตัดใหม่อีก4 ลำนะพี่ๆเดี๋ยวพวกผมเนี่ยจะแบกขึ้นไปนะกับน้องน็อต เดี๋ยวน้องน็อตเนี่ยจะแบก ไป3 ลำนะ เดี๋ยวผมรีบเอาขึ้นไปให้ เพื่อนๆก่อนนะ ก็เข้าป่าก็ต้องมีเหนื่อยกันบ้างนะพี่ๆ ตอนนี้ก็ จะได้4 มุมแล้วนะ แต่ผมขอสลับเป็นกล้องหลังนะนี่ก็พี่ไทยนะครับเก่งมากเลยนะพี่ไทยเนี่ยสร้างกระต๊อบเก่งมากเลยนะ นี่ก็เพื่อนทูนะ เป็นไงบ้างครับพี่ไทย
ได้อยู่ครับ
สบายไหมครับ
เท่าไหร่ครับ นี่เราตัดนี้ไม่ใช่เราตัดไม้ทำลายป่านะท่านผู้ชมไม้มันแห้งแล้วดู
ใช่ไม้มันแห้งแล้วนะพี่
มัน เหนียวมากออกเลย
ตอนเนี้ยฝนเนี่ยเริ่มจะตกแล้วนะ
ใช่เราต้องเร่งมือครับ
ต้องเร่งแล้ว
ก็ต้องไปหาเพื่อนผู้ของผมก่อนนะ
เพราะตอนเนี้ย
ก็ได้
ฝนจะกระหน่ำแล้วนะ
เริ่มสร้างแล้วนะ ใช่เราก็ได้เริ่มสร้างแล้ว
ก็ เดี๋ยวผมเนี่ยจะตั้งกล้องให้พี่ๆดูการทำงานของพวกผมนะ ผมขอตั้งกล้องสักครู่นะพี่ๆ พอตอนนี้พี่ไทยกำลังตัดนะพี่ๆ ผมกำลังทุบนะ เราต้องช่วยเขาอีกแรงนะเราจะมัวมาโม้ไม่ได้นะพี่
ครับฝนก็จะตกแล้วแหละ
ใช่
มาแล้วมั้ง
ฝนมาหนักเลยนะพี่ๆพี่ฟังจากเสียงเนี่ยคือฝนกำลังตกหนักเลยนะ พี่กดยังไงผมหน่อยเลย มันแบตกันหมดแล้ว
ปิดเลยนะ
ฮะ
กดปิดเลยล่ะ
ก็เมื่อกี้ขอโทษด้วยนะพี่ แบตจะหมดนะ ตอนนี้น้องนัทก็แบกไม้ขึ้นมาถึงแล้วนะ ไว้จะทำการมัดเลย เสียงฟ้านี้ยังดูเลยนะพี่ไทยนะ
นะครับตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ ก็เหนื่อยเอาเรื่องเลยนะ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปนะพี่เดี๋ยวจะหามุมที่ผมเนี่ยถนัดนะ
ก็น่าจะยังไม่ได้นะพี่ ผมว่าต้องหาไม้มา ค้ำตรงนี้อีกอะ
แล้วทำไงต่อดีนะ
ฮะ
อยากให้ผมทำอะไรต่อเนี่ย
ก็หาไม้เลยหาไม้ครับ
ไม้ค้ำ
ได้
อันนี้ได้ปะ
มันจะโดนทีเดียวพังหรือเปล่าน็อต
กองกับแม่นี่ไม่ได้
ก็ตอนนี้นะพี่ๆ
แม่ไม่ได้แล้วเนี่ย
ก็ถือว่า 30% แล้วนะพี่ๆ ตอนนี้เราก็กำลังทำเสา อ๋อยังไงเสาคันนะเพื่อให้มันแข็งแรงนะพี่ๆ แต่ที่ตั้งแต่พวกผมเข้ามาในป่าเนี่ย ก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆตลอดเลยนะพวกผมก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ก็ตอนนี้เราก็อยู่ ประเทศเพื่อนบ้านนะพี่ๆแบบ
เอาไม้นี่เพิ่มไหม
อ๋อเลยชายแดนมาแล้วนะพี่ๆก็คือเมียนมานั่นเองนะ เลยเราต้องแบบรีบทำแคมป์รีบอะไรให้เรียบร้อยนะ แต่ผมว่า แบตผมเนี่ยไม่น่าพอนะพี่ๆน่าจะ เสร็จแค่
อืม
แค่นะแต่คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาต่อหลังคาให้พี่ๆนะ เริ่มทำกันเลยครับ มัดอย่างนี้เลยนะ ไป มัดเลย
ตามให้ทอดหนึ่งเอาแข้งแข้งหน่อยมัน แห้งไป
แข็งๆหน่อยนะครับ
แห้งไป
เดี๋ยวดูตรงนี้มีงามเรื่อง งามใช่ปะ
เอา ก็เดี๋ยวผมจะขอตัดภาพไปตอนใกล้เสร็จเลยนะตอนนี้นะพี่ๆก็ผมกับพี่ไทยเนี่ยช่วยกันทำใกล้ๆเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ ส่วนชายใหญ่กับน็อตเนี่ยก็ไปช่วยกันตัดไม้นะส่วนทูเนี่ยก็ไปฝั่งนู้นนะพี่ๆก็พี่ไทยเนี่ยเพิ่งมาออกคลิปช่องผมเนี่ย รอบที่แล้วเนี่ยเพิ่งรอบเดียวนะพี่ๆรอบนี้ก็เป็นรอบที่สองนะพี่ๆพี่ผมเนี่ยก็เป็นพี่ชายผมแท้ๆเลยนะพี่ๆก็ ผมจะบอกนะเขาเนี่ยเดินป่ากับผมตั้งแต่เด็กๆนะเรื่องการต่อสู้เนี่ยเขาเป็นคนสอนผมเองนะแต่เขาเนี่ยไม่ค่อยอยากให้ผมใช้นะ ไม่อยากให้ แบบรังแกคนอ่อนแอนะพี่ๆ ก็
นี่นะครับนะ
คลิป ถ้าไปเจออะไรเนี่ยพี่ๆได้เห็นพี่ชายผมบูแน่นะผมบอกเลย
ซุปเปอร์พนคร
ก็พี่ผมเนี่ยตัวเปิดเลยนะพี่ๆก็อย่าฝากกดไลค์กดติดตามให้พวกผมด้วยนะพี่ๆก็เร็วๆเนี่ยพี่ผมเนี่ยจะเปิดช่องนะ ก็รอดูอีกสักพักหนึ่งนะพี่ๆแต่ตอนเนี้ย ผมเนี่ยจะไปตัดไม้ก่อนนะพี่ๆผมจะมัวโม้ไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะไปช่วยเพื่อนทูตัดไม้นะพี่ๆ เพื่อจะเป็นค้ำเสาตรงนี้นะ ก็เราต้องอยู่อีก หลายวันนะพี่ๆ อันนี้เราก็เดินมาหาเพื่อนทูแล้วนะ เป็นไงเพื่อนทู
ได้
สบายนะ ชิวๆนะเพื่อนผม เข้าป่าตั้งแต่เด็กแต่ไปพลาดโดน โจรนี่ ทุบได้ไงผมก็ไม่แน่ใจนะพี่ๆ น่าจะเกิดแบบ
ไม่ทันตั้งตัวไง
ไม่ทันตั้งตัวนะพี่ๆอุจจาระด้วยแหละ ก็เป็นเหตุสุดวิสัยนะ เอ้ย เนี่ยเพื่อนผมกำลังตัดนะพี่ๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะไม่แพร่มแล้วนะผมขอช่วยเพื่อนผมแป๊บหนึ่งนะพี่ๆ เดี๋ยว ปิดกล้องก่อนแล้วนะครับ ก็ตอนนี้นะพี่ๆผมก็ได้ตัดไม้ค้ำมา หนึ่งอันแล้วนะ กว่าจะได้เนี่ยก็ ไม้เนี่ยเป็นไม้แข็งนะพี่ๆก็อาจจะตัดยากนิดหน่อย เพื่อเราจะไปทำ โครงนะพี่ๆเพื่อจะแข็งแรงนะเพื่อเราเนี่ยจะได้ รับน้ำหนัก5 คนไหวนะพี่ๆ เนี่ยเดี๋ยวผมก็ จะขอ ขึ้นออกไปให้ พี่ไทยก่อนนะ เฮ้อ ก็ขอโทษที่ถือกล้องไม่นิ่งนะพี่ๆกำลังไปนะ ก็ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงพวกน้องน็อตเรียกนะผมก็ กำลังเดินกลับไปหานะ ก็สบายดี
เหนื่อยไหม
ชิว
เอาเรื่องไหม
ๆชิวๆครับ
ผมนี่แหละ เหนื่อยสุดๆเหงื่อแตกเหงื่อแตกหมดเลยนะ
อยู่ในป่าตั้งแต่เด็กนะชิวๆอยู่แล้ว
ใจถึงพึ่งได้นะพี่คนนี้ ทั้งหล่อนะแล้วก็ขยันนะ เป็นทุกอย่างครับก็ ไปรอดูคลิปพวกผมกันได้เลยนะพี่
ใช่ เดี๋ยวผมจะขอสลับเป็นกล้องหลังนะพี่ๆเพื่อความคมชัดระดับ HD นะ ก็ขอเปลี่ยนกล้องก่อนนะ นี่ผมก็สลับเป็นกล้องหลังแล้วนะพี่ๆ ตอนนี้น้องน็อตก็ เดินนำหน้าผมไปแล้วนะ ผมก็จะเดินตามไป ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงที่พักพวกผมแล้วนะ ถึงละ ขอเอามีดมาคืนนะ ได้ไหมพี่ ใช่
สวยเลยน้องชาย
นี่นะพี่ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอมีดคืนทู่ก่อนนะ ทู่ผา เข้าป่านะ อ่ะ ก็ตอนนี้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา เยอะเลยนะพี่ๆเดี๋ยวถ้าเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยถ่ายให้พี่ๆดูอีกทีนะ ขอปิดกล้องก่อนนะครับ แต่ก่อนจะปิดอะเป็นไงบ้างครับพี่ไทย
ผมได้ครับนี่ก็ ไปเรื่อยแล้วครับผม ก็
ไปเรื่อยนะพี่
เดี๋ยวทุกคนจะบอกเอ้ยแม่ไม่แข็งแรงหรือเปล่า
นี่ ขย่มเลยนะพี่พี่คนนั้นขย่มเก่งนะ
ไม้ก็
ก็
แต่ก็ยังไม่ได้มัดนะครับก็ต้องใจเย็นด้วยก่อน
ใช่ ก็ปิดกล้องเลยนะพี่ๆรอมันเสร็จนะ ก็ตอนนี้ผู้ผมก็
ตอนนี้เชือกฟางหมดใช่ไหมเพื่อน
ใช่เชือกฟางหมดนะเราคงต้องกลับไปที่หมู่บ้านก่อน
ก็ดูมัดกันดิ มัดเป็นก้อนเป็นก้อนแหละ
ก็อยากให้ลองมามัดเองนะ
จุดนู้นนะเพราะว่าจุดนู้นนะใช้เชือกไปเยอะเลยนะนู้นนะ
ใช่ครับ
ก้อนนั้นนะ
ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปเอาเชือกฟางก่อนนะ เฮ้ย
เสียงอะไรครับท่านผู้ชม
เฮ้ย เสียงอะไรพี่
เสียงอะไรวะคนที่กำลังบอกว่าดูดิ
เฮ้ย ไปเฮ้ยรีบไปดูก่อนไป